ชุมชนท่องเที่ยวนวัตวิถีอำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนม เดี๋ยววันนี้จะพามาทำความรู้จักกับพระธาตุเรณูนะคะ ตามกันมาเลยค่ะ พระธาตุเรณูอยู่ห่างจากพระธาตุพนมประมาณ สิบห้า กิโลเมตร ห่างจากตัวเมืองนครพนมประมาณ ห้าสิบเอ็ด กิโลเมตร พระธาตุเรณูนอกจากจะเป็นพระธาตุของอำเภอเรณูแล้ว ยังเป็นพระธาตุของคนที่เกิดวันจันทร์ด้วยค่ะ สำหรับวัดพระธาตุเรณูยังเป็นแหล่งชุมชนท่องเที่ยวนวัตวิถีด้วยนะคะ บรรยากาศภายนอกวัดร่มรื่นสงบร่มเย็นมากค่ะ ทุกคนสามารถมาเยี่ยมชมหรือแวะเวียนมาไหว้สักการะพระธาตุเรณูกันได้นะคะ ที่นี่เปิดทำการทุกวันค่ะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เดี๋ยวจะพามาทำความรู้จักกับชุมชนท่องเที่ยวนวัตวิถีอำเภอเรณูนครกันนะคะ ชาวผู้ไทยมีลักษณะความเป็นอยู่แบบครอบครัวใหญ่ เป็นกลุ่มคนทำงานที่มีความขยันขันแข็ง มัธยัสถ์ ทำงานได้หลายอาชีพเช่น ทำนา ทำไร่ ค้าวัว ค้าควาย นำกองเกวียนบรรทุกสินค้าไปขายต่างถิ่น เรียกว่านายฮ้อย เผ่าผู้ไทยเป็นกลุ่มที่พัฒนาได้เร็วกว่าเผ่าอื่น มีหน้าตาผิวพรรณที่สวยงาม มีกิริยามารยาทแช่มช้อย หลังจากที่เราเดินทางออกมาจากวัดพระธาตุเรณูแล้ว เดี๋ยวจะพามาทำความรู้จักกับอาหารขึ้นชื่อของที่นี่กันค่ะ ตามกันมาเลยค่ะ ที่นี่ยังมีร้านขนมจีนที่เป็นร้านขึ้นชื่อของอำเภอเรณูก็คือ ร้านข้าวปุ้นใต้ถุนค่ะ ปกติคนทั่วไปจะกินขนมจีนกับน้ำยากะทิ น้ำยาป่า น้ำเงี้ยว แต่สำหรับชาวเรณูนครจะกินขนมจีนกับน้ำกะปิ น้ำปลาร้าค่ะ อยากให้ทุกท่านได้มาลองชิมดูนะคะ เราจะพาทุกท่านไปพบกับบรรยากาศและสถานที่สำคัญอีกที่หนึ่งก็คือ
ศาลเจ้าปู่ถลาเรณูนคร เจ้าปู่ถลาคือวิญญาณบรรพบุรุษของชาวเรณูนคร เป็นมเหสักหลักเมืองที่ชาวเรณูนครให้ความเคารพนับถือมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าต่อกันมาว่า เชิญมาจากเมืองวังทุกๆปีจะมีพิธีไหว้ปีละครั้ง เพื่อให้ท่านคุ้มครองบ้าน ลูกหลานให้อยู่เย็นเป็นสุข ถ้าลูกหลานปู่ต้องการให้ท่านช่วยเหลือ จงจุดธูปบอกกล่าว แม้อยู่ในที่ที่อัตคัดไม่มีธูปเทียน ก็ยกมือไหว้เหนือศีรษะ และอธิษฐานบนบานให้ท่านช่วยเหลือ
หลังจากที่เราไหว้หลวงปู่ถลาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะไปอีกหนึ่งที่ก็คือ จุดเช็คอินของที่นี่ค่ะ อนุสาวรีย์ของชาวอำเภอเรณูนครค่ะ จะอยู่ตรงวงเวียน ซึ่งรถสัญจรผ่านไปมาก็จะพบเห็นได้ง่าย เป็นเอกลักษณ์ของชาวอำเภอเรณูนครอีกที่หนึ่งค่ะ ต่อไปจะเป็นผลิตภัณฑ์ระดับ ห้า ดาวของอำเภอเรณูนครค่ะ กลุ่มภูมิปัญญาผู้ไทยเรณู อำเภอเรณูนคร จังหวัดนครพนม อุแม่ทองแย้ม ภูมิปัญญาผู้ไทยเรณู ผลิตภัณฑ์ระดับ ห้า ดาว
ค่ะ อันนี้จะอันนี้จะอันกลุ่มภูมิปัญญาผู้ไทยเรนูค่ะ เอ็ดเล่าอุเราหายเอ็ดมันเป็น หลายปีแล้วแล้วร้อยปีตั้งแต่คุณโทษค่ะลุ้นแรกเดี๋ยวนี้ก็ลุ้นสู้ลุ้นมาก็ได้ซี่ลุ้นขึ้นมาละเอ็ดหันเอ็ดดั้งเดิมรสชาติดั้งเดิมนะแซ่บแซ่บค่ะเราไห่ไห่อันเฮาละเอ็ดมาเดี๋ยวนี้นะได้สามลุ้นแต่ก่อนนะได้ไห่ใหญ่ๆ ไห่ใหญ่ๆลุ้นเดี๋ยววันนี้ได้สามไห่สามลุ้นไห่ไห่ใหญ่นี่ขายอยู่ร้อยห้าสิบค่ะ ไห่กลางนี่ละขายขายร้อยร้อยเศร้าบาท ร้อยเศร้าก็ซ้ำร้อยยี่สิบพันแล้วเนาะเป็นภาษาผู้ไทยค่ะ อันนี้ก็เป็นไฮละร้อยค่ะ อันนี้นะ ไฮละร้อยลดลงมาอีก เป็นไฮอันไฮดั้งเดิมค่ะ มันนี่ก็คือคือคือได้ไหมกับมาเอ็นไฮแบบนี้อีกไฮแบบนี้ไฮละสองร้อยห้าสิบค่ะ ไฮแบบนี้สองร้อยห้าสิบเอ็ดแบบใหม่ค่ะเอ็ดแบบใหม่นี่ก็ อ่าเทศแก้วดื่มใดอันนี้ผัดไซรอดได้หลุนดังเดิมมาไซรอด อันนี้ผัดไซแก้วเทเทอัน เทกินได้เลยแล้วก็ผสมโซดาผสมเพื่อธรรมดาค่ะนี่สองร้อยห้าสิบอันนี้นะได้รางวัลชนะเลิศอัน นวัตกรรมใหม่ค่ะ ได้ไปรับโหลกับพระเทพผุนได้อันนี้ <laughs> โอท็อปห้าดาวห้าดาวทุกปีเลยค่ะ ห้าดาวทุกปีเล่าอุแม่ทองแย้ม ของกลุ่มภูมิปัญญาผู้ไทยเรนูค่ะ คำขวัญเรนูนครค่ะ อัน เลเรนูนครดอนดินทินผู้ไทย สาวสวยโรยน้ำใจ เลิศวิไลในวัฒนธรรมค่ะ ว่างๆก็มาเที่ยวเรนูเด้อแล้วก็มาซื้อเหล้าไหนำเด้อค่ะ
ไว้พบกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมติดตามพวกเรากันนะคะ ว่าพวกเราจะไปที่ไหนกันบ้าง สวัสดีค่ะ